ร่องรอยการแตกร้าวตามเสาบ้านและพื้นดินที่เริ่มแยกตัวออกจากกันเป็นสัญญาณเตือนให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำป่าสักภายในตำบลพระนอนอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระวังภัยธรรมชาติที่กำลังคุกคามเข้ามาใกล้มากขึ้นซึ่งปัญหานี้เริ่มปรากฏให้เห็นหลังจากสภาวะน้ำท่วมในพื้นที่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาส่งผลให้ดินยุบและริมตลิ่งแม่น้ำป่าสักทรุดตัวทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายหลัง หลังจากที่ภายในพื้นที่ตำบลพระนอนอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ประสบกับปัญหาน้ำท่วมล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะส่งผลให้ภายในพื้นที่นี้ประสบกับปัญหาริมตลิ่งทรุดค่ะคุณผู้ชมจึงทำให้ตัวบ้านเรือนบางส่วนนะคะจะเห็นว่ามีสภาพที่เริ่มเอียงและเริ่มสไลด์ตัวลงค่ะ ดินที่เกิดการสไลด์ตัวทำให้ชาวบ้านมีความหวาดผวาบางครัวเรือนต้องรื้อบ้านย้ายออกมาสร้างใหม่ให้ห่างจากริมตลิ่งโดยนางกิ่งแก้วพุ่มปทุมเจ้าของบ้านที่ตั้งอยู่ใกล้ริมตลิ่งเล่าว่า ดินริมตลิ่งเริ่มทรุดตัวและเกิดการยุบตัวอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันดินยุบตัวลงไปลึกกว่า3เมตรส่วนพื้นดินที่อยู่ติดกับตัวบ้านก็ทรุดตัวลงไปประมาณ1เมตรจนเสาบ้านลอยจึงต้องรื้อระเบียงบ้านและบันไดทางขึ้นบ้านเพราะอาศัยอยู่กับบิดาที่นอนพักรักษาเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานหลายปีและเกรงว่าบ้านอาจทรุดตัวลงไปอีกจนได้รับอันตราย
มันค่อยๆทรุดลงไปค่ะ พอน้ำลงไปได้สักพักหนึ่งก็ดินก็ยุบลงตาม ก็ตกใจค่ะ ก็ไม่รู้จะทำไงแต่กลัวค่ะ เพราะว่าทำอะไรก็ไม่ได้ อยู่กับพ่อจ้ะ พ่อก็นอนติดเตียง
เช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายหลังที่พักอาศัยอยู่ในละแวกนั้นเนื่องจากทุกหลังคาเรือนต่างพบว่าฝ้าผนังพื้นบ้านและรั้วบ้านเริ่มมีรอยร้าวอีกทั้งดินริมตลิ่งยังเกิดการทรุดตัวอย่างต่อเนื่องจึงต้องการให้หน่วยงานสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งทรุดเพื่อแก้ปัญหาป้องกันดินทรุดในระยะยาว
เราก็ตกใจเราเป็นบ้านลูกพี่ไงเราก็สงสารเขาก็มาช่วยเขารื้อ ก็เขาอยู่สองคนพี่น้องเขา พี่น้องเขาก็แยกไปหมดแล้ว นี่พ่อเขาก็พิการก็เลยมาช่วยเขา เราก็กลัวบ้านของเราเองด้วย มันก็บ้านมันก็ตัวบ้านมันก็เริ่มร้าวแล้ว
น้ำมันท่วมแล้วมันก็ไหลไปเงี้ยหนูมันแยะก่อนเนี่ย มันแยะแล้วมันก็เลื่อนเลื่อนลงไปเงี้ย กลัวบอกว่ามันโครมครามเราโอ้โห ก็เคยเห็นวัดแดงก็มาแล้วไงมัวต้องไปรับลูกแล้วบ้านเลื่อนไปอยู่ชายน้ำเราก็กลัวเขาก็แก้ไขไปแค่เบื้องต้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กองช่างของเทศบาลตำบลอรัญญิกได้นำต้นไม้ขนาดใหญ่มาทำเสาเข็มตลอดแนวตลิ่งที่เกิดการทรุดตัวเพื่อชะลอการทรุดตัวของตลิ่งไม่ให้ดึงตัวบ้านพังลงไปและยังเฝ้าสถานการณ์ว่าริมตลิ่งจะทรุดตัวเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่แต่จากการลงพื้นที่ตรวจสอบของทีมข่าวพบว่าริมตลิ่งยังทรุดตัวเพิ่มขึ้นเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นคุ้งน้ำทำให้เกิดกระแสน้ำไหลเข้าเซาะซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการทรุดตัวและการสไลด์ตัวของชั้นดินขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังคงติดตามและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะอาจเกิดการทรุดตัวของชั้นดินได้ทุกเมื่อ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน